นิทานเรื่องก้อนหินแห่งความกล้า การละครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางหุบเขา มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าน้อย เขาเป็นเด็กชายร่างเล็ก ผิวขาว ตาสดใส แต่มีปัญหาตรงที่เขาไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเด็กคนอื่นๆในหมู่บ้าน แต่ในใจของน้อยนั้นเต็มไปด้วยความฝันที่จะเป็นคนกล้าหาญและแข็งแกร่งแบบที่ทุกคนยอมรับ ทุกปีหมู่บ้านนี้จะมีการทดสอบความกล้า โดยเด็กที่เข้าร่วมจะต้องเดินทางไปยังยอดเขาก้อนหิน เพื่อไปนำก้อนหินแห่งความกล้ากลับมา ชาวบ้านเชื่อว่าก้อนหินนี้สามารถเสริมสร้างพลังและความกล้าหาญให้แก่ผู้ที่ครอบครองมัน วันหนึ่ง น้อยได้ไปปรึกษากับพ่อของเขา ซึ่งเป็นชาวนาใจดี พ่อครับ ปีนี้ผมอยากพิสูจน์ตัวเอง ผมจะไปเอาก้อนหินแห่งความกล้ามาให้ได้ครับ พ่อของน้อยยิ้มเบาๆ ก่อนจะวางมือบนหัวลูกชาย ลูกพ่อ ความกล้าไม่ใช่แค่การเอาชนะความกลัว แต่เป็นการไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใหญ่แค่ไหน ถ้าลูกมีหัวใจที่กล้าแข็ง ลูกก็จะผ่านมันไปได้ คำพูดของพ่อทำให้น้อยมีแรงฮึดขึ้นมา เขาตัดสินใจจะออกเดินทางเช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อเช้าวันนั้นมาถึง น้อยเริ่มออกเดินทางพร้อมกับเพื่อนสนิทของเขาชื่อต๋อง ต๋องเป็นเด็กชายที่ตัวสูงและแข็งแรงมาก แต่ใจเย็นและสุภาพ ทั้งสองออกเดินทางไปด้วยกัน โดยมีต๋องช่วยน้อย เวลาที่เจอเส้นทางที่ยากลำบาก น้อยไม่ต้องรีบมากก็ได้ เราค่อยๆไปตามจังหวะของเรา ต๋องขอบใจมากนะ ที่ไปด้วยกัน แต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ฉันอยากจะทำให้สำเร็จด้วยตัวเองบ้าง พวกเขาเดินทางผ่านป่าไม้หนาทึบ ข้ามแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว และปีนเขาที่สูงชัน เสียงลมพัดผ่านทำให้หัวใจของน้อยหวาดกลัว แต่เขานึกถึงคำพูดของพ่อ ความกล้าไม่ได้มาจากร่างกาย แต่มาจากใจที่ไม่ยอมแพ้ ระหว่างทางทั้งสองเจออุปสรรคมากมาย วันหนึ่ง พวกเขาเดินทางไปถึงหน้าผาสูงชัน น้อยมองลงไปแล้วรู้สึกท้อแท้ ฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะข้ามหน้าผานี้ไปได้ ฉันกลัวเหลือเกิน ต๋องวางมือบนไหล่ของน้อย แล้วพูดให้กำลังใจ ไม่ต้องกลัวหรอกน้อย ฉันจะพยายามพานายข้ามไป แต่ที่สำคัญที่สุด คือนายต้องเชื่อในตัวเอง ถ้าเราไม่ยอมแพ้ เราจะข้ามไปได้ น้อยสูดลมหายใจลึก แล้วตัดสินใจเดินต่อไป พร้อมกับต๋อง เขาเริ่มเห็นว่าความกล้าที่ไม่ได้มาจากการเอาชนะความกลัวในทันที แต่มาจากการก้าวข้ามมันไปทีละก้าวทีละก้าว ในที่สุดหลังจากผ่านการเดินทางอันยากลำบาก ทั้งสองก็เดินทางมาถึงยอดเขา และเจอก้อนหินแห่งความกล้าวางอยู่กลางแสงอาทิตย์ น้อยเดินเข้าไปหยิบก้อนหินนั้นขึ้นมา และในขณะนั้นเอง เขารู้สึกได้ถึงพลังที่มาจากจิตใจของเขาเอง ฉันทำได้แล้ว ฉันเข้าใจแล้วว่า ความกล้าจริงๆไม่ได้อยู่ที่ก้อนหินนี้ แต่มันอยู่ในใจของฉันมาตลอด ตองยิ้มและพยักหน้า ใช่แล้วน้อย ความกล้าคือการไม่ยอมแพ้ในสิ่งที่เราต้องเผชิญ ไม่ว่าจะยากแค่ไหน นายผ่านมันมาได้แล้ว เมื่อทั้งสองกลับมาถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างชื่นชมในความกล้าหาญของน้อย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือน้อยได้เรียนรู้ว่า ความกล้าไม่ได้วัดจากความแข็งแรงของร่างกาย หรือความสำเร็จในการเอาก้อนหินมาได้ แต่มาจากการที่เราไม่ยอมแพ้ต่อความกลัวและอุปสรรคในชีวิต นิทานเรื่องเส้นทางของเมล็ดพันธุ์ กาลครั้งหนึ่งในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งชื่อว่าแม่ไม้ ที่คอยให้ร่มเงาและเป็นที่พักพิงให้กับสิ่งมีชีวิตต่างๆ ใต้ต้นไม้ใหญ่มีเมล็ดพันธุ์เล็กๆชื่อว่าเมล็ดน้อย ซึ่งเพิ่งร่วงหล่นจากกิ่งสูงสุดของแม่ไม้ เมล็ดน้อยเต็มไปด้วยความหวังที่จะเติบโตเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงเหมือนแม่ของมัน แม่ครับ ผมอยากโตเป็นต้นไม้ที่ใหญ่และแข็งแรงเหมือนแม่บ้างจัง ผมจะได้ให้ร่มเงาและที่พักพิงเหมือนที่แม่ทำครับ แม่ไม้ยิ้มเบาๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ลูกจ๋า การเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ไม่ใช่เรื่องง่าย ลูกจะต้องผ่านอุปสรรคมากมาย ทั้งฝนที่รุนแรง ลมที่พัดแรง และความแห้งแล้งในฤดูร้อน แต่ถ้าลูกมีความอดทนและตั้งใจแน่วแน่ ลูกก็จะเติบโตได้จ้ะ เมล็ดน้อยฟังแม่ด้วยความตื่นเต้น แต่ก็อดที่จะรู้สึกกลัวไม่ได้ มันจะยากขนาดนั้นเลยเหรอครับแม่ ใช่จ้ะลูก แต่มันคุ้มค่า เพราะทุกครั้งที่ลูกผ่านอุปสรรค ลูกจะแข็งแกร่งขึ้น อย่ากลัวที่จะเติบโต แค่เจ้าอดทนนะลูก วันหนึ่ง ลมพัดแรง เมล็ดน้อยถูกพัดปลิวไปไกลจากร่มเงาของแม่ไม้ ตกลงบนพื้นดินที่แข็งและแห้งแล้ง มันเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยวและท้อแท้ ฉันมาไกลจากแม่ขนาดนี้ แล้วฉันจะเติบโตได้อย่างไรในดินที่แข็งแบบนี้ ในขณะที่เมล็ดน้อยกำลังสิ้นหวัง มีเสียงหนึ่งดังขึ้นข้างๆมัน เสียงนั้นมาจากก้อนหินก้อนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ เจ้าหนูอย่าท้อแท้ไป แม้ดินจะแข็ง แต่ถ้าเจ้าขุดรากลงไปลึกพอ เจ้าจะพบแหล่งน้ำที่จะทำให้เจ้าเติบโตได้ เมล็ดน้อยได้ยินเช่นนั้น ก็รู้สึกมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง มันเริ่มพยายามแทงรากลงไปในดินที่แข็ง ถึงแม้จะยากลำบาก แต่เมล็ดน้อยก็ไม่ยอมแพ้ หลายวันผ่านไป ฝนตกลงมาอย่างหนัก น้ำฝนชุ่มฉ่ำทำให้รากของเมล็ดน้อย ค่อยๆซึมซับน้ำและเติบโตขึ้น เมล็ดน้อยรู้สึกดีใจที่ได้ดื่มน้ำเป็นครั้งแรก แต่ทันใดนั้นก็มีลมพายุพัดมาอย่างรุนแรง ทำให้เมล็ดน้อยรู้สึกเหมือนกำลังจะถูกพัดออกจากดิน โอ้ย ลมแรงขนาดนี้ ฉันจะรอดไหมนี่ ขณะที่ลมพัดแรงขึ้น ต้นหญ้าที่อยู่ใกล้ๆโบกไปมา แล้วพูดขึ้นว่า อย่ากลัวไปเลย เจ้าต้องยึดมั่นในดินและรากของเจ้าให้แน่น หากเจ้าผ่านพายุนี้ไปได้ เจ้าจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นนะ เมล็ดน้อยฟังคำของต้นหญ้า มันจึงพยายามเกาะดินให้แน่นขึ้น รากของมันยิ่งแทรกซึมลึกลงไปในดิน แม้จะมีลมพัดแรงแค่ไหน เมื่อพา เมื่อพายุสงบลง เมล็ดน้อยรู้สึกถึงความมั่นคงในรากที่ฝังลึกในดิน วันเวลาผ่านไป เมล็ดน้อยค่อยๆแตกหน่อขึ้นจากพื้นดิน และเริ่มมีใบเล็กๆโผล่ออกมา สัตว์เล็กสัตว์น้อยเริ่มมองเห็นมันและชื่นชมในความงอกงาม เจ้าผีเสื้อผ่านมาก็ทักว่า เจ้าดูสิ เมล็ดน้อยเติบโตขึ้นแล้ว ไม่ใช่เมล็ดเล็กอีกต่อไป แมลงปอตอบว่า นั่นสิ ฉันจำได้ว่าเมื่อก่อนเจ้ายังเป็นเมล็ดเล็กๆ ที่ดูอ่อนแอ แต่ตอนนี้เจ้าแข็งแรงขึ้นมากแล้วนะ เมล็ดน้อยรู้สึกภาคภูมิใจในความสำเร็จของตัวเอง แต่ก็ยังคงถ่อมตัว ขอบคุณมาก แต่ฉันยังต้องเติบโตอีกมาก ยังมีอุปสรรคอื่นๆที่ต้องเผชิญ แต่ฉันจะอดทนและไม่ยอมแพ้จ้ะ แม่ไม้ที่อยู่ห่างออกไป เฝ้าดูลูกของตนอย่างภาคภูมิใจ แม้ว่าเมล็ดน้อยจะไกลจากร่มเงาของเธอ แต่การเติบโตของมันก็เป็นไปตามธรรมชาติของชีวิต เจ้าทำได้ดีมากลูก ความอดทนและความพยายามของเจ้า จะนำพาเจ้าให้เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรงในวันข้างหน้า เมล็ดน้อยเรียนรู้ว่าการเติบโตไม่ได้มาจากสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบ แต่จากความอดทนและการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่ชีวิตโยนเข้ามา นิทานเรื่องดวงจันทร์ในใจ กาลครั้งหนึ่ง มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่ามินตรา อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ มินตราเป็นเด็กที่น่ารัก แต่เธอมักจะรู้สึกเศร้าและไม่พอใจในชีวิต เธอมองเห็นเด็กๆคนอื่นๆในหมู่บ้าน มีของเล่นสวยๆ มีเสื้อผ้าดีๆ และมีบ้านหลังใหญ่ ในขณะที่บ้านของมินตราเล็กและเรียบง่าย ของเล่นก็ไม่มีมากเหมือนคนอื่นๆ แม่จ๋า ทำไมเราถึงไม่มีบ้านใหญ่ๆเหมือนคนอื่น ทำไมหนูไม่มีของเล่นมากมายอย่างพวกเขา หนูอยากได้สิ่งเหล่านี้ มันจะทำให้หนูมีความสุขแน่ๆค่ะแม่ แม่ของมินตรายิ้มอย่างอ่อนโยน ขณะลูบหัวลูกสาว ลูกรัก ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งของภายนอกนะลูก มันมาจากหัวใจของเราเอง หากเรามองหาความสุขจากสิ่งรอบตัวเท่านั้น ลูกก็จะไม่มีวันพอใจในสิ่งที่ลูกมี แต่ถ้าลูกมองเห็นความงามและคุณค่าในสิ่งที่ลูกมี ลูกจะพบว่าความสุขนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อม มินตราได้ยินเช่นนั้นก็ยังไม่เข้าใจ เธอรู้สึกว่าคำพูดของแม่ฟังดูสวยงาม แต่เธอยังอยากได้ของเล่นและบ้านหลังใหญ่ที่เธอเห็นอยู่ดี เย็นวันหนึ่ง มินตราเดินออกไปนอกบ้าน นั่งมองดวงจันทร์ที่กำลังลอยอยู่บนท้องฟ้า เธอรู้สึกเศร้าเหมือนเดิม และคิดว่าดวงจันทร์นั้นช่างไกลเหลือเกิน มันสวยงาม แต่เธอไม่สามารถเอื้อมถึงได้ ขณะที่เธอกำลังจมอยู่ในความคิด เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นข้างๆ ทำไมเจ้าถึงเศร้าอย่างนี้ล่ะ มินตราหันไปมองรอบๆ และต้องแปลกใจเมื่อเธอเห็นดวงจันทร์พูดได้ ดวงจันทร์พูดได้หรือ แน่นอนสิ ข้าเฝ้ามองเจ้ามานาน เจ้าดูเศร้าอยู่เสมอ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ มินตราถอนหายใจแล้วตอบว่า หนูอยากมีของสวยงามเหมือนคนอื่นๆ แต่ดูสิ หนูไม่มีอะไรเลย แล้วหนูจะมีความสุขได้อย่างไร ดวงจันทร์ยิ้มและส่องแสงอ่อนๆลงมาบนใบหน้าของมินตรา เจ้ารู้หรือไม่ แม้ข้าจะอยู่บนท้องฟ้า แต่ข้าไม่ได้มีแสงสว่างเป็นของตัวเอง ข้าเพียงแค่สะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ หากเจ้ามองข้าและเห็นเพียงความไกลเกินเอื้อม เจ้าก็จะพลาดที่จะเห็นแสงสว่างที่ข้ามีให้กับโลก แต่ถ้าเจ้ามองให้ดี เจ้าจะเห็นว่า แม้สิ่งเล็กน้อยในชีวิต ก็สามารถสร้างแสงสว่างในใจของเจ้าได้ มินตราคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วเริ่มเข้าใจคำพูดของดวงจันทร์ คุณหมายความว่าความสุขไม่ได้มาจากสิ่งที่หนูต้องการภายนอกใช่ไหมคะ แต่เกิดจากการที่หนูมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่หนูมีอยู่แล้วใช่ไหม ดวงจันทร์ตอบว่า ถูกแล้ว หากเจ้ามองเห็นแสงสว่างภายในใจของเจ้าเอง เจ้าก็จะไม่ต้องไปแสวงหาความสุขจากสิ่งของที่ไกลเกินเอื้อมอีกต่อไป ความสุขอยู่ใกล้กว่าที่เจ้าคิด หลังจากคืนนั้น มินตราเริ่มมองสิ่งรอบตัวด้วยสายตาใหม่ เธอมองเห็นความงามของทุ่งหญ้าที่อยู่หน้าบ้าน ฟังเสียงนกร้องด้วยความเพลิดเพลิน และเล่นกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน โดยไม่คิดถึงของเล่นราคาแพงอีก เธอเริ่มรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่เธอมี และหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง เมื่อถึงคืนต่อมา มินตราออกมายืนมองดวงจันทร์อีกครั้ง เธอยิ้มและพูดกับดวงจันทร์ว่า ขอบคุณนะจ๊ะ ดวงจันทร์ หนูเข้าใจแล้วว่า ความสุขนั้นไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามีหรือไม่มี แต่มันอยู่ในใจของเราเอง หนูจะไม่แสวงหาความสุขจากภายนอกอีกแล้ว แต่จะเรียนรู้ที่จะมองเห็นแสงสว่างจากภายใน ดวงจันทร์ส่องแสงลงมาอย่างอ่อนโยนและเงียบงัน แต่ในใจของมินตรา เธอรู้แล้วว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครพรากไปจากเธอได้ นิทานเรื่อง ดินสอแห่งปัญญา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อต้น ต้นเป็นเด็กที่ชอบการเรียนรู้ แต่ในบางครั้งก็รู้สึกท้อแท้เมื่อเจอปัญหา หรือเรื่องยากๆที่ไม่สามารถแก้ไขได้ วันหนึ่ง ต้นได้รับของขวัญจากคุณตาของเขา เป็นดินสอไม้ธรรมดา แต่คุณตาบอกว่าดินสอนี้พิเศษมาก นี่คือตัวช่วยพิเศษที่จะช่วยให้เจ้ามีความรู้และปัญญา จำไว้ว่ามันไม่ใช่ดินสอธรรมดา แต่มันเป็นดินสอแห่งปัญญา หากเจ้าใช้มันอย่างถูกต้อง มันจะช่วยนำพาเจ้าไปในทางที่ถูกต้อง เมื่อเจ้าเจอความยากลำบากในชีวิต ต้นมองดินสอในมือด้วยความสงสัย ดินสอจะช่วยผมได้ยังไงครับตา มันก็แค่ดินสอธรรมดา ไม่มีอะไรพิเศษเลย คุณตาหัวเราะเบาๆก่อนจะยิ้ม มันอาจจะดูธรรมดา แต่ในความธรรมดานั้นแฝงไปด้วยความหมายมากมาย เจ้าต้องเรียนรู้จากมันไปทีละนิดทีละนิด ดินสอนี้จะคอยสอนเจ้าเอง ต้นยังไม่เข้าใจคำพูดของตา แต่เขาก็พกดินสอติดตัวไปที่โรงเรียน ในวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังทำการบ้านเลขที่ยากมาก ต้นรู้สึกหงุดหงิดและอยากจะเลิกทำ โอ้ยมันยากเกินไป ฉันไม่เข้าใจเลย ทำไมถึงต้องมีปัญหาที่ยุ่งยากแบบนี้ด้วยนะ ทันใดนั้น ดินสอในมือของต้นก็กระตุกเล็กน้อย ราวกับมันกำลังอยากจะพูดอะไร ต้นจ้องมองดินสอด้วยความตกใจ แล้วดินสอก็พูดขึ้นมาจริงๆ ต้นเจ้ารู้ไหมว่าการแก้ปัญหาที่ยากเหมือนกับการใช้ดินสอนี้เขียน เจ้าต้องเขียนและแก้ไขอย่างอดทน เมื่อทำผิดเจ้าก็แค่ลบออก แล้วก็เริ่มเขียนใหม่ได้เสมอ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ หากเจ้ามีความพยายาม ต้นได้ยินดินสอพูดก็เริ่มฉุกคิด หมายความว่าแม้จะทำผิดก็ไม่เป็นไรใช่ไหม เพราะผมสามารถลบมันแล้วลองใหม่ได้ใช่ไหมครับ ถูกต้องแล้ว ความผิดพลาดเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอได้ แต่ที่สำคัญคือเจ้าต้องไม่ท้อใจ ลบข้อผิดพลาด แล้วพยายามแก้ไขใหม่ นั่นคือหนทางของการเรียนรู้ ต้นเริ่มเข้าใจ เขาจึงใช้ยางลบ ลบส่วนที่เขาทำผิด และลองแก้ไขใหม่ด้วยความตั้งใจ ในที่สุดเขาก็แก้โจทย์ได้สำเร็จ ความรู้สึกของความสำเร็จทำให้เขายิ้มได้ วันเวลาผ่านไป ดินสอยังคงเป็นเพื่อนที่ดีของต้น คอยช่วยให้คำแนะนำในเวลาที่เขาต้องเผชิญกับเรื่องที่ยากๆ วันหนึ่ง ต้นกำลังจะสอบสำคัญ แต่เขารู้สึกกังวลมาก และคิดว่าตนเองอาจจะทำข้อสอบไม่ได้ ดินสอ ฉันกลัว ฉันไม่แน่ใจว่าจะทำข้อสอบได้ดีหรือไม่ ถ้าฉันล้มเหลวจะเป็นยังไงนะ ดินสอยิ้มและตอบอย่างใจเย็น การสอบก็เหมือนกับการเดินทาง เจ้าต้องใช้ความรู้ที่เจ้ามีเป็นเข็มทิศนำทาง แม้เจ้าจะไม่รู้ทุกคำตอบ แต่เจ้าสามารถใช้ปัญญาและความคิดอย่างรอบคอบในการตัดสินใจ จงเชื่อมั่นในความรู้ที่เจ้าได้เรียนรู้มา ต้นฟังคำพูดของดินสอและรู้สึกสบายใจขึ้น เขาเริ่มเข้าใจว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากการรู้ทุกอย่าง แต่จากการใช้ปัญญาในการเผชิญปัญหา ในที่สุดวันที่ต้นต้องสอบก็มาถึง เขาใช้ความรู้และปัญญาของเขาในการทำข้อสอบอย่างใจเย็น ไม่กังวลหรือกลัวว่าจะทำผิด เพราะเขารู้ว่าทุกปัญหามีทางแก้ไข ถ้าใช้ปัญญาอย่างถูกต้อง หลังจากสอบเสร็จ ต้นรู้สึกภูมิใจในตัวเอง แม้จะยังไม่รู้ผลสอบ แต่เขารู้ว่าเขาทำได้ดีที่สุดแล้ว เมื่อกลับมาถึงบ้าน ต้นหยิบดินสอขึ้นมาแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณนะดินสอ ขอบคุณที่สอนให้ฉันเข้าใจว่า ความรู้และปัญญาจะเป็นเข็มทิศนำทางในทุกๆเรื่อง แม้ในยามที่ฉันต้องเผชิญความยากลำบาก ดินสอส่องประกายเล็กๆอย่างอบอุ่น และยังคงอยู่เคียงข้างต้นต่อไป ในฐานะเพื่อนคู่ใจที่มอบปัญญาให้กับเขาเสมอ นิทานเรื่อง น้ำใสในหัวใจที่บริสุทธิ์ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมลำธาร มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้ำใส น้ำใสเป็นเด็กที่มีหัวใจบริสุทธิ์ เธอมักจะช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้าน โดยไม่หวังผลตอบแทน เธอรู้สึกว่าการได้ทำความดีและเห็นคนอื่นมีความสุข เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต วันหนึ่งขณะที่น้ำใสนั่งเล่นอยู่ริมลำธาร เธอสังเกตเห็นว่าน้ำในลำธารนั้นใสสะอาดมาก จนสามารถมองเห็นปลาตัวน้อยๆว่ายไปมาอย่างชัดเจน เธอจึงคิดว่าหัวใจของคนเราก็ควรเป็นเช่นน้ำในลำธารนี้ ที่ใสสะอาดไม่มีความหวังผลตอบแทนหรือความโลภใดๆ ทันใดนั้นชายแก่คนหนึ่งเดินผ่านมา พร้อมกับภาชนะน้ำที่สกปรกเต็มไปด้วยดินโคลน ชายแก่หยุดที่ริมลำธารแล้วหันมาพูดกับน้ำใส หนูเอ้ย ทำไมเจ้าถึงนั่งมองน้ำในลำธารนี้อยู่นานจัง เจ้าคิดอะไรอยู่หรือ น้ำใสตอบว่า หนูกำลังคิดว่าน้ำในลำธารนี้ใสบริสุทธิ์ เหมือนหัวใจของคนที่ไม่หวังผลตอบแทนค่ะ หนูอยากจะรักษาความบริสุทธิ์ในใจให้เหมือนน้ำใสนี้ค่ะ ชายแก่ยิ้มบางๆ และนั่งลงข้างๆน้ำใส พร้อมกับยกภาชนะน้ำที่เต็มไปด้วยโคลนให้เธอดู เจ้าดูสิ น้ำนี้ข้าตักมาจากลำธารเดียวกันกับที่เจ้านั่งมองอยู่นี่แหละ แต่ทำไมมันถึงไม่ใสเหมือนที่เจ้ามองเห็นล่ะ น้ำใสมองภาชนะที่เต็มไปด้วยดินโคลนแล้วตอบว่า ก็เพราะมันมีดินโคลนอยู่ในข้างในนะสิคะ ถ้าเราล้างออกให้ใสสะอาด น้ำก็จะกลับมาใสเหมือนเดิมค่ะ ชายแก่พยักหน้าเห็นด้วย ถูกต้องแล้ว หัวใจของคนเราก็เหมือนกับภาชนะใบนั้น หากเจ้าปล่อยให้ความโลภ ความโกรธ และความอิจฉาริษยา มาครอบงำหัวใจของเจ้า หัวใจนั้นก็จะกลายเป็นเหมือนน้ำที่ขุ่นมัวไปด้วยโคลน แต่ถ้าเจ้าล้างใจของเจ้าให้ใสสะอาดด้วยการทำความดี หัวใจของเจ้าก็จะใสบริสุทธิ์เหมือนน้ำในลำธารนี้ น้ำใสฟังแล้วก็คิดตาม และรู้สึกถึงความหมายลึกซึ้งที่ชายแก่สอน แล้วหนูจะทำอย่างไรถึงจะรักษาหัวใจให้ใสสะอาดได้ตลอดเวลาล่ะคะ ชายแก่ยิ้มแล้วตอบเบาๆ การทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน และไม่เก็บความโกรธเคืองใดๆในใจ คือหนทางที่จะรักษาความบริสุทธิ์ของหัวใจได้ เจ้าต้องจำไว้ว่า การทำดีคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องคาดหวังสิ่งใดตอบแทนจากผู้อื่น หลังจากนั้นน้ำใสก็เริ่มเข้าใจว่า ความบริสุทธิ์ของจิตใจนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ เธอทำความดีให้กับทุกคนที่เธอพบโดยไม่หวังผลตอบแทน เธอช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่ต้องการความช่วยเหลือ ช่วยดูแลสวนให้กับคนชรา และมักจะเล่นกับเด็กๆในหมู่บ้านอย่างสนุกสนาน เธอไม่เคยหวังว่าจะได้รับสิ่งใดกลับคืน แต่สิ่งที่เธอได้รับกลับเป็นความสุขที่เต็มเปี่ยมในหัวใจ วันหนึ่งขณะที่น้ำใสเดินผ่านลำธาร เธอพบกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังตักน้ำเพื่อไปใช้ แต่ภาชนะของเขาสกปรกเต็มไปด้วยดินโคลน พี่ชายคะ ถ้าพี่อยากได้น้ำใสสะอาด พี่ต้องล้างภาชนะก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นน้ำที่พี่ตักไปก็จะขุ่นค่ะ ชายหนุ่มยิ้มและล้างภาชนะตามที่น้ำใสบอก ขอบใจมากน้องสาว เจ้าทำให้พี่เข้าใจว่าการล้างภาชนะก็เหมือนกับการล้างหัวใจ ถ้าหัวใจของเรามัวหมอง ความสุขที่เราได้รับก็จะไม่บริสุทธิ์เช่นกัน น้ำใสยิ้มอย่างภูมิใจ และรู้ว่าเธอได้แบ่งปันบทเรียนที่เธอได้รับจากชายแก่ในวันนั้น ให้ผู้อื่นได้เรียนรู้ด้วย สุดท้ายน้ำใสเติบโตขึ้นเป็นคนที่ทุกคนรัก เพราะเธอไม่เพียงแค่มีความบริสุทธิ์ในจิตใจ แต่ยังแบ่งปันความดีและปัญญาให้กับผู้คนรอบข้างเสมอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ